สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน Channel MC Beam by Fahever นะคะ พบกันอีกครั้งหนึงค่ะกับรายการ Wedding หนึ่งศูนย์หนึ่ง with MC Beam by Fahever นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของความเชื่อ เรื่องของความหมายเกี่ยวกับผ้าห่อสินสอดนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยหลายๆคนนะคะอาจจะมองว่าตัวผ้าห่อสินสอดอ่ะมันไม่ได้สำคัญ แต่ว่าถ้าถามบีมอ่ะถ้างานแต่งงานมันคือครั้งหนึ่งในชีวิตของเจ้าสาวอะค่ะบีมว่าการได้มัดสินสอดอะก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณแม่เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะว่าถ้าเกิดบ้านไหนมีลูกสาวคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็การได้มัดห่อสินสอดเนี่ยก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณแม่ของเจ้าสาวเหมือนกัน ซึ่งบินก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะนำเรื่องของผ้าห่อสินสอดเนี่ยมาพูดคุยให้คุณผู้ชมฟังกันก่อนนะคะ แล้วก็จะแอบกระซิบว่าวันนี้เนี่ยบีมจะมาพูดถึงธุรกิจใหม่ของบีมด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวของความหมายความเป็นมาของผ้าห่อสินสอดนะคะ ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel นี้เอาไว้นะคะ เวลาที่บีมลงคลิปใหม่ๆจะได้มีแจ้งเตือนไปถึงคุณผู้ชมก่อนใครค่ะ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมกดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหาดีๆของคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของความหมายแล้วก็ความเป็นมาของผ้าห่อสินสอดนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบีมรวบรวมมาให้แล้วนะคะ เราจะพูดถึงทั้งแบบไทยแล้วก็แบบจีนเลยนะคะ คือต้องบอกว่าตัวผ้าห่อสินสอดเนี่ยมีใช้กันทั้งทั้งไทยทั้งจีนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแต่งงานแบบงานหมั้นยกน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีผ้าห่อสินสอดอีกแบบนึงนะ ส่วนงานไทยที่เป็นงานรดน้ำสังงานพิธีสงฆ์ก็จะมีผ้าห่อสินสอดอีกแบบนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของแบบไทยกันก่อนดีกว่านะ แบบไทยค่ะต้องบอกว่าในสมัยก่อนตอนแรกเลยค่ะ เรายังไม่ได้ใช้ผ้ากันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ นวัตกรรมของผ้ายังไม่ได้เข้ามาที่ประเทศเรา ดังนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นนะคะ เราจะใช้เป็นใบเงินใบทองใบนาคที่ถ้าเกิดว่าใครรู้จักเกี่ยวกับพานขันหมากเอกเนี่ยตัวใบเงินใบทองใบนาคเหล่านี้จะประกอบอยู่ในพานขันหมากเอกนะคะ แล้วเขาก็จะเอาส่วนหนึ่งค่ะออกมาเย็บเป็นกระทงเตรียมไว้นะคะ ถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกก็อารมณ์ประมาณกระทงเวลาที่เราใช้วันลอยกระทงนั่นแหละนะคะเป็นใบไม้เย็บต่อกันเป็นแพรนะคะ เพื่อให้มันสามารถเก็บเอาเบี้ยเอาอัดเอาไว้ได้ มันจะไม่มีรูรั่วไม่หล่นไปไหนนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเราใช้เป็นเบี้ยเป็นอัดเนอะก็จะแบบเป็นเป็นลูกๆเป็นกลมๆอะค่ะดังนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวใบไม้เนี่ยเย็บกันให้แบบไม่มีช่องโหว่เลย ในการนำมามัดเก็บตัวสินสอดนะคะ แต่ว่าเมื่อมี เรื่องราวของนวัตกรรมเกี่ยวกับผ้าเข้ามาในประเทศเรา ก็เลยมีการนิยมใช้ผ้าเป็นตัวแทนนะคะ ก็จะนิยมใช้ผ้าที่เป็นผ้าทอตาถี่ๆมาใช้ในการเก็บเบี้ยอัด ก็จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้ตัวเงินน่ะเบี้ยอัดเหล่านี้มันไม่รั่วไหลไปไหนนะคะ ปัจจุบันก็จะมีการใช้ผ้าที่หน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่เลยตัวผ้าเนี่ยนะคะที่ที่เคยเห็นมีขายกันนะเนาะ ก็จะเป็นผ้าที่หน้าตาแบบนี้ อาจจะมีลายต่างกันไป แต่ก็จะเป็นผ้าโปร่งแบบนี้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วก็ถามว่าใช้ดีไหมก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วอ่ะบิมรู้สึกว่าผ้าแบบนี้มันใช้แล้วค่อนข้างที่จะใช้แล้วทิ้งอ่ะ เพราะว่ามันแบบไม่ได้เย็บมุมอย่างเรียบร้อย มันเอาไปทำอย่างอื่นต่อก็ค่อนข้างลำบากนะคะ แล้วมันก็พูดตรงๆก็คือค่อนข้างโอลด์แฟชั่นแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราใส่ของหนักๆลงไปอะค่ะ ประเภทกล่องเครื่องทองเครื่องเพชรเนี่ย มันก็จะแบบดึงตัวผ้าให้แบบเกือบจะขาดนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดไอเดียว่าเราอยากจะทำตัวร้านผ้าห่อสินสอดออกขึ้นมา บิมรู้สึกว่าผ้าห่อสินสอดอะ ถ้าวันแต่งงานมันเป็นวันสำคัญของเจ้าสาวครั้งเดียวในชีวิตเนี่ย การได้มัดสินสอดก็น่าจะเป็นช่วงเวลาสำคัญในฐานะคนเป็นแม่ที่มีลูกสาวเหมือนกันนะคะ บิมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเรา นำผ้าห่อสินสอดมาผลิตในรูปแบบที่ค่อนข้างจะหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ ดูแล้วมินิมอลมากขึ้น มันสามารถใช้งานได้ซ้ำอ่ะ มันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคู่บ่าวสาวที่จะลงทุนจ่ายในราคาที่ไม่ได้ต่างกันมากนักค่ะ แต่ว่านำไปใช้หลังจากนั้นได้นะคะ แล้วก็วันที่ถ่ายรูปวันงานพิธีเนี่ย คุณแม่ก็จะได้มัดห่อสินสอดสวยๆด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็นำมาให้ดูตามนี้เลยค่ะ บิมตั้งใจเลือกสีผ้านะคะ แล้วก็สีตัวริมผ้าเนี่ยออกมาให้เขาแมทช์กันนะคะ ซึ่งตัวผ้าของบีมจะมีไซส์ใหญ่มาก เพราะว่าจากประสบการณ์การทำงานพิธีกรเรารู้สึกว่าตัวผ้าห่อสินสอดที่เป็นแบบไซส์เนี้ยค่ะ มันค่อนข้างเล็ก แล้วก็บางทีเนี่ยหน้าผ้ามันแคบมาก เวลาที่สินสอดลูกค้าเยอะๆเนี่ยมันไม่สามารถมัดได้นะคะ คุณแม่ก็จะแบบต้องห่อพิ้วมันก็จะค่อนข้างลำบากนะ แต่ว่าไซส์ที่บีมเอามาเนี่ยก็จะเป็นไซส์นี้เลย นะ คุณผู้ชมเห็นได้เลยว่ามัน ใหญ่มากนะคะ อันเนี้ยใหญ่ขนาดเนี้ยค่ะ มันมีข้อดีตรงที่ว่าพอจบงานแล้วเนี่ยบ่าวสาวจะเอาไปปูโต๊ะก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปคลุมเตียงคลุมที่อื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็บางบ้านต้องยอมรับว่าปัจจุบันในสมัยนี้เนี่ยการจัดงานตามต่างจังหวัดตามบ้านเจ้าสาวอะค่ะ เขาก็ไม่ได้มีโต๊ะกลางที่เป็นโต๊ะเล็กนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ผ้าไซส์นี้มันจะเล็กมากค่ะ แล้วมันก็จะปูโต๊ะคลุมโต๊ะไม่ได้นะก็จะเสียเงินในการซื้อผ้าปูโต๊ะอีกผืนหนึ่ง ดังนั้นถ้าใช้อันนี้เราไม่ต้องใช้พานก็ได้ปูไปกับโต๊ะได้เลยนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็มัดแบกขึ้นบ่าได้เลยสบายๆนะคะ แล้วก็บีมก็คิดว่าบ่าวสาวบางคู่อะค่ะ มี การจัดเตรียมธีมงานทุกอย่างเข้ากันหมดแม้กระทั่งแบบบางทีสีชุดเพื่อนเจ้าบ่าวสีชุดเพื่อนเจ้าสาวตกแต่งในงานทุกอย่างนะคะมันเข้ากันหมดเลยนะคะแล้วก็เราคิดว่าถ้าผ้าห่อสินสอดมันมีความหลากหลายมากกว่าแค่สีทองอ่ะมันก็น่าจะทำให้เข้ากับธีมงานได้มากกว่านะบิมก็เลยทำมาทั้งสีชมพูสีเขียวอันนี้แบบจีนเดี๋ยวไว้ก่อนนะแล้วก็จะมีสีเงินนะเผื่อธีมมินิมอลเนาะนะคะแล้วก็สีกลีบบัว นะคะสีทองแบบนี้ก็มีนะแต่ว่าก็จะเป็นทองที่เนื้อหนาหน่อย นะคะแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะจริงๆที่ร้านมีทั้งสีโอโรสนะคะสีเขียวสีฟ้านะคะมีแทบทุกธีมสีเลยนะสามารถสั่งทำได้แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ลูกค้าสามารถนะคะสั่งปักเป็นชื่อของตัวเองได้เป็นโลโก้บ่าวสาวพร้อมวันที่แบบนี้ได้เลยนะคะสนนราคาเริ่มต้นถ้าเป็นผืนเรียบแบบนี้ค่ะเริ่มต้นแค่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะก็เป็นอะไรที่น่าจะคุ้มค่าในการที่จะนำไปเลือกใช้ นะคะไม่ต้องซื้อแล้วก็ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งอ่ะมันแป๊บเดียวจริงๆแต่ว่าอันเนี้ยเก็บไว้ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะเอาล่ะอันนี้คือเรื่องราวของผ้าห่อสินสอดแบบไทยค่ะส่วนแบบจีนวางอยู่ตรงนี้แล้วที่เมื่อกี้เราพูดถึงไปนะคะแบบจีนเนี่ยจริงๆดั้งเดิมในสมัยก่อนค่ะเขาจะใช้ผ้าสีแดงแบบนี้แล้วก็ปักเป็นรูปอักษรซังฮี้พร้อมกับหงส์มังกรนะคะซึ่งหน้าตาของผ้าห่อสินสอดแบบจีนเนี่ยบิมขออนุญาตอินเสิร์ตภาพละกันนะคะมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยก็จะมีสีสันประมาณนี้แหละแล้วก็เห็นได้ชัดว่ามันจะค่อนข้าง traditional หน่อยนะคะแล้วก็บ่าวสาวหลายคนเนี่ยก็ตามหาไซส์ที่ใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างราคาสูงมากนะคะหรือหายากแล้วก็พอใช้เสร็จแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรต่อนะคะบิมก็เลย คิดว่าถ้าเรามีผ้าห่อสินสอดแบบจีนที่มีทั้งอักษรมงคลนะคะที่เป็นแปลว่าคู่มงคลซังฮี้เนี่ยนะคะรวมไปถึงตัวหงส์และก็มังกรอยู่ด้วยกันแต่ว่าเป็นรูปแบบมินิมอลหน่อย สามารถใช้งานได้จริงหน่อยเนี่ยก็น่าจะดีทำให้บ่าวสาวไม่ต้องเสียเงินเปล่าแล้วก็สามารถนำไปใช้ต่อได้นะคะแล้วก็บิมทำมาไซส์ใหญ่ในราคาที่ย่อมเยามากๆตัวผ้าห่อสินสอดแบบจีนเนี่ยนะคะต้องบอกว่าตัวอักษรซังฮี้เนี่ยแปลว่าคู่มงคลก็แปลว่าให้บ่าวสาวอยู่กินกันแล้วก็มีแต่ความเป็นมงคลครองคู่กันและมีแต่เรื่องราวน่ายินดีตัวหงส์ก็จะเป็นสัตว์ที่วรรณะสูงทางฝ่ายหญิงนะคะส่วนมังกรก็จะเป็นทางฝ่ายชายเขาก็บอกว่าเอาหงส์กับมังกรเนี่ยมาห่อเงินห่อทองมาเฝ้าทรัพย์เอาไว้ทรัพย์นี้จะได้ไม่รั่วไหลไปไหนนะคะก็เป็นความหมายดีๆที่คนจีนเขานำมาใช้ในการที่จะจัดทำผ้าห่อสินสอดบิมก็เลยนำตรงนั้นนะคะมาออกแบบตัวผ้าห่อสินสอดในสไตล์ของบีมเองนะคะซึ่งอันนี้เป็นลายแบบลิขสิทธิ์ของทางร้าน นะคะจะดูมินิมอลหน่อยแล้วก็แอบกระซิบนิดนึงว่าอันนี้เราภูมิใจมากเลยเพราะว่า มีซินแสค่ะทักมาขอซื้อ แล้วเขาก็บอกว่าจะซื้อไปแก้ฮวงจุ้ยให้ลูกค้า นะคะบิมก็เลยรู้สึกว่าเออแสดงว่าลายที่เราออกแบบมาเนี่ยมันค่อนข้างมาถูกทางและมันมีความเป็นมงคลนะคะแล้วก็บิมทำออกมาไซส์ใหญ่มากอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้บิมปูไปบนเตียงเนี่ยก็คือ สามารถปูในพิธีการส่งตัวได้ด้วยพิธีการปูเตียงของชาวจีนนะคะเขาก็จะมีการเอาพวกเซฟตะเกียงต่างๆค่ะมาวางบนเตียงนะคะถ้าเรามีผ้าเนี้ยรองก็จะทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นหรือบางคนบางคู่จัดงานที่โรงแรมนะคะเตียงโรงแรมก็จะเป็นสีขาวแบบที่ทุกท่านเห็นวันนี้นะคะดังนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อากงอาม่าบางบ้านก็จะซีเรียสว่าเตียงมันเป็นสีขาวมันจะประปูเป็นงานมงคลได้ยังไงนะคะก็ถ้าผ้าเราผืนใหญ่ขนาดนี้นะคะเราก็สามารถเอาอันเนี้ยปูวางลงไปได้เลย มันก็จะทำให้เตียงเนี้ยไม่ได้เป็นสีขาวเพียวๆแล้วก็จะมีสีแดงสีที่เป็นมงคลนะคะซึ่งเดี๋ยวแอบกระซิบว่าเรากำลังมีการวางแผนจะทำลายแบบผ้าคาดปูเตียงสำหรับพิธีส่งตัวขึ้นมาให้ไซส์ใหญ่กว่านี้อีกนะคะให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนี่ใหญ่แล้วใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะก็คิดว่าน่าจะทำให้บ่าวสาวที่ยังอยากจะคงความ balance ระหว่างความเชื่อเรื่องความเป็นมงคลนะคะกับความเป็นมินิมอลที่ไม่อยากจะดู traditional มากค่ะน่าจะตอบโจทย์สำหรับผ้าห่อสินสอดลายหงส์มังกรลายลิขสิทธิ์ของทางร้านบีมนะคะอันนี้สนนราคาอยู่แค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทแอบขายของนิดนึงนะคะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยราคาสูงจังเลยอะไรเงี้ยค่ะคือมันราคาสูงเพราะว่ามันเป็นลายเฉพาะลิขสิทธิ์ของทางร้านแล้วก็สั่งปักโดยเฉพาะนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าเออราคามันแรงไปอะไรเงี้ยค่ะบีมก็จะมีลายรุ่นนี้ให้เลือกนะคะรุ่นนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันไซส์ใหญ่เหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าราคาถูกกว่ากันเยอะมากนะคะครึ่งครึ่งเลยทีเดียวนะคะอันนี้แค่สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะก็ มีพู่มงคลสีทองสีมงคลเป๊ะๆเลยนะคะเลือกใช้ได้เหมือนกันจริงๆที่ร้านเราจะมีหลายลายนะเดี๋ยวเราจะแนบรูปเอาไว้ให้ละกันว่าแบบจีนเนี่ยเราก็ค่อนข้างจัดเตรียมเอาไว้แบบหลายลายเหมือนกันนะคะแล้วก็เราจะซีเรียสมากเลยว่าผ้าที่เป็นแบบจีนเนี่ยจะต้องมีความเป็นไซส์ใหญ่มากเพราะว่าคนจีนบางบ้านจีนดั้งเดิมเนี่ยเขาจะซีเรียสว่าเงินของเขาเนี่ยจะต้องไม่วางบนพานเขาจะต้องวางบนโต๊ะหรือที่ที่ใหญ่กว้างเท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าผ้าห่อสินสอดมันผืนเล็กมากเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ในการที่จะวางปูไปกับโต๊ะแล้วก็เอามามัดนะคะอันนี้ก็เลยจะต้องทำออกมาให้ไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะแล้วก็สนนราคาเบาๆเรียกว่าถูกกว่าราคาของผ้าห่อสินสอดลายปกติทั่วไปซึ่งอันนี้เนี่ยก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันก็น่าจะพอเห็นภาพเนอะว่าความหมายความเชื่อความเป็นมาของผ้าห่อสินสอดเนี่ยมันเป็นมายังไงแบบไทยเนี่ยทำไมถึงใช้ผ้า แล้วก่อนใช้ผ้าใช้ใบไม้เพราะอะไรนะคะแล้วก็แบบจีนทำไมถึงต้องมีตัวอักษรซังฮี้แล้วก็รูปหงส์กับมังกรนะคะก็อธิบายให้เข้าใจประมาณนี้ก็อยู่ที่เลือกใช้แล้วกันจริงๆไม่จำเป็นจะต้องเลือกใช้ของบีมก็ได้แต่ว่าวันนี้ก็เราทำ channel แล้วเราก็อยากขายของของเรานิดนึงนะคะแล้วก็อยากให้ความรู้คุณผู้ชมไปในตัวด้วยไม่อยากจะมาขายของเพียวๆดังนั้นคลิปนี้ก็เลยถือกำเนิดขึ้นนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อตัวผ้าห่อสินสอดนะคะเดี๋ยวบีมขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะก็ตามไปสั่งได้ที่แฟนเพจพานขันหมากผ้าห่อสินสอดเกรดพรีเมียม by MC Beam ได้เลยนะคะก็จะมีน้องแอดมินคอยตอบนะคะใครอยากจะปักอยากได้สีแดงแบบนี้แต่จะปักเป็นโลโก้ตัวเองก็ทำให้ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าราคาก็จะขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะก็ไปเลือกหาเลือกซื้อกันได้นะคะก็อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของผ้าห่อสินสอดเนอะเพราะว่าบีมเข้าใจแหละค่าใช้จ่ายของคู่บ่าวสาวในงานแต่งงานหนึ่งงานมันเยอะแล้วนะคะแต่ว่าอยากให้มองไกลๆว่าถ้าเราซื้อแล้วเราไม่ได้ใช้ใช้ครั้งเดียวไม่กี่นาทีแล้วทิ้งเลยเนี่ยกับเราซื้อแบบนี้เพิ่มเงินอีกนิดนึงแล้วก็นำไปใช้ได้หลากหลายอย่างอันเนี้ยเอาไปใช้ตอนวันปูเตียงก็ได้นะคะเอาไปวางหลังตู้เย็นอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าจะเอาไปคลุมโต๊ะคลุมเตียงคลุมเก้าอี้อะไรที่บ้านเงี้ยมันก็ยังจะสามารถ reuse ใช้ได้ใช้ซ้ำนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเงินเปล่านะคะเอาล่ะวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ดูแล้วเกิดสนใจอยากจะสั่งซื้อผ้าห่อสินสอดของเรานะคะเรามีสิทธิพิเศษให้กับคุณผู้ชมใน channel ของเราด้วยแค่คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ไปที่หน้าเฟซของตัวเองนะคะแล้วก็แคปหน้าจอที่มีบีมนะคะส่วนไหนก็ได้ของคลิปนี้นะคะส่งไปให้น้องแอดมินค่ะน้องแอดมินจะมีส่วนลดให้ทุกคนหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ยังส่งฟรีเหมือนเดิมด้วยไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะคะก็อยากจะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมแหละใครที่ติดตาม channel เราเรามีสิ่งดีๆมอบให้ตลอดเลยนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก่อนจากกันไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมค่ะรับรองว่าเราจะมีคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมรวมไปถึงมีกิจกรรมดีๆมีสิทธิพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตาม channel ของเรามาให้รับชมรับทราบกันอยู่เรื่อยๆแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ